ถ้าไม่กรอบนะพี่จิตรไม่รีวิวต่อแล้ว อืม
วันนี้พี่จิตรมาหาผลไม้จัดตู้เย็นเพิ่มซะหน่อยเดินมาโซนผลไม้และสะดุดตากับอันนี้มาก South Africa Apple ครั้งแรกในไทยนะ ตอนนี้เขามีโปรแรงๆที่แม็กวาลูด้วย เห็นสินค้าโปรแรงๆแบบนี้พลาดได้ไง อย่างอันแรกเนี่ยจะเป็นแอปเปิลแคนดี้แพ็คสี่ลูกน่ารัก ราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทซื้อ หนึ่ง หลอดแถมฟรีแอปเปิลเขียวแกนดี้สมิธไปเลย หนึ่ง แพ็คเต็มๆ ยังไม่หมดนะมีโปรที่ สอง ด้วยแอปเปิลกาล่าหวานกรอบอันนี้จัดโปรหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยแพ็คละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นคุ้มมากจัดเต็มขนาดนี้เดี๋ยวพี่จิตรจะเอาไปพิสูจน์ความอร่อยที่บ้านกัน ถึงเวลาพิสูจน์แล้วลูกแรกที่พี่จิตรชิมคือแอปเปิลกาล่า
อืม ยังกรอบ
สีสวยรสชาติหวานเนื้อกรอบไม่ผิดหวังเลย ส่วนลูกที่ สอง ที่พี่จิตรชิมคือเป็นแอปเปิลแคนดี้ ตัวนี้คือแอปเปิลฟูจินะ รสชาติจะหวานจัดเนื้อกรอบหวานฉ่ำใครชอบหวานหวานพี่จิตรแนะนำตัวนี้ ส่วนตัวที่แถมเป็นแอปเปิลเขียวแกนนี่สมิธนะที่ได้มาฟรีๆตัวนี้เนื้อแน่นกรอบ มีความเปรี้ยวๆอมหวานนิดๆกินแล้วสดชื่นมาก ใครที่ชอบทานแอปเปิลนะพี่จิตรบอกเลยนี่คือความสดชื่นจากแอฟริกาใต้ของจริง แต่ละพันธุ์มีเอกลักษณ์และรสชาติของตัวเองเลยนะ อร่อยมากใครที่อยากลองชิมความกรอบไปเจอกันที่แม็กวาลูใกล้บ้านได้เลย มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งคุ้มมากต้องรีบไปตุนแล้ว